โอมคันลุกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทองให้โชคจงหนุน บุญหล่นทับ ตกถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมองบารมีปู่จงคุ้มครองป้องภัย ลูกที
นี้ผม เปิดซีบัตรแล้วผมว่าผมจะนอนนะทำกระเป๋าเสร็จเนี่ย พอเคลือบมันนี่ไปนะ เนี่ยด้านหลังผมเคลือบสีน้ำมันไปโอ้เงาแวบเลย นี่ด้านหน้า แต่ก็ยังดูเป็นทีทีอยู่ ผมแก้ปัญหาแล้วผมสั่งกำมะหยี่มาแล้ว เดี๋ยวกำมะหยี่ดำปิดเลยด้านหน้าจะเป็นกำมะหยี่นะครับ ด้านหน้าก็เรียบร้อยนะ ด้านล่าง ที่สีเนี่ยก็ยังเป็นเนี่ย ก็เงาแต่ดูไม่เรียบร้อยผมสั่งกำมะหยี่มาปิดเลย ไหนๆก็ทำสักขนาดนี้ละ ผม จะฉีดสัก5กระเป๋า แล้วก็วาง ให้จำหน่ายหน้าร้าน สวนหาย9เหรียญนะ <laughs> เป็นกระเป๋าหลุยกระเป๋าแรกผมอะเดี๋ยวด้านหลังนี้จะติดกำมะหยี่อะ โอเคครับ เดี๋ยวทำพานกันดีกว่าได้ฉีดกันได้จบงานอีกงานหนึ่งได้มาประกอบกับ ฐานพญานาคโอเคครับไปนี่อยู่สวนหาเก้าเหรียญครับ <laughs> ที่บ้านไป ฟังพระสวด แม่พี่กี้ครัวข้าวหอม แม่พี่โบพี่กี้แล้วก็ เดี๋ยวกลับไป ผมเฝ้าบ้าน <laughs> โอเคครับ เราอยู่กัน อาทหาร อะไรอะ โอเคครับ เดี๋ยวก็กลับแล้วครับ ไปแล้วผมอยู่สนามเกาเหลียงมาดูพานกันดีกว่า ไปแล้ว อยู่สนามเกาเหลียงครับนี้ผมได้ลายพุ่มกระจังแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้รอบ เนี่ยครับรอบพานเลย แล้วก็จะอันนี้เป็นช่อกลางแล้วก็จะมีช่อบนช่อแถวบนช่อแถวล่างเนี่ยอันนี้ช่อแถวกลาง ล้อมรอบ ทีแรกผมใส่ไป เป็นอะไรเหมือนยอดน้ำเต้าอ่ะ <laughs> มันยังไงไม่รู้เห็นดูโบราณแล้วเขา มีพวงมาลัยคล้องอีก แล้วผมจะฉีดแค่เนี้ยเนี่ยฉีดแค่เนี้ยเพื่อไปวางในฐานพญานาคอ่ะฉีดแค่นิดเดียวนิ้วก้อยอยู่เลย โอ้ แล้วจะฉีดไหวกันไหมเนี่ยแล้วรายละเอียดขนาดนี้ผมก็พยายาม ไม่ดูเกลี้ยงไปไม่ดู ยิบไปอะไรอย่างเงี้ย พยายามแบบให้เครื่องไหวอ่ะ โอเคอยู่มาดูกันนะครับผมอยู่สวนอาหารเกาหลีครับมาใส่ลาย ช่อกระจังกันลายพุ่มกระจังกันให้รอบผ่าน เนี่ยภารกิจผมวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะฉีดหรือเสร็จแล้วฉีดเลยเช้าได้เสร็จ หลักๆต้องให้ได้สองพานนะ เอาไปตั้งที่ โอเคครับไปดูกัน <laughs> แล้วผมว่าจะประกอบแล้วก็ซีนวางจำหน่ายหน้าร้านด้วย มันจะเป็นดีไซเนอร์หรือมันจะเป็นคนปั้นพระแน่นอนเนี่ย ตู้อย่างก็ตู้มีเยอะคือทำทั้งหมดเลยอะไรเป็นศิลปะโอเคครับ อยู่สวนอาหารเกาหลีครับ <laughs> ไม่อยากอยู่เฉยๆ กระเป๋าใส่ทำพานต่อเลย โอเคครับ เดี๋ยวใส่ช่อกระจังเลยครับ มาดูกัน อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญครับ ลพบุรีครับ ใส่ ลายแถวกระจังด้านบนแล้วครับ เหลือด้านล่างอะเนี่ยเหลือแถวเนี้ยเหลือแถวเนี้ยแถวล่าง โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวลองใส่ในคอมกันดูเลยฐานพญานาค โอเคครับ มาดูกัน มาอีกแถวเดียวจบงานพานเลยพานพุ่มแล้ว <laughs> ดูยังไงยังไงอยู่เครื่องไหวไหมเนี่ย แกะหินปิดลายดีไหมเอาแค่โครง <laughs> โอเคครับ มาใส่กระจังกัน มาดูงานครับ เหลือแถวสุดท้ายแล้ว ผมอยู่สวนหางเก้าเหรียญครับ ลพบุรีครับ มาดูงานกัน พานเดียวเสร็จแล้วครับพานพุ่มเดียวเสร็จแล้ว พอจบงานพานพุ่มครับ โหลดอยู่ <laughs> ข้อมูลเยอะ ตัวหนึ่งครับโหลดอยู่ครับโอ้ค้างเครื่องค้าง ยังไม่ไหว สวัสดีครับ <laughs> ออกมาแล้ว ถูกไหมขอจบงานพานพุ่มครับ ปั้นไม่สวยโทษทีนะครับ เครื่องจะไหวไหมนี่ เครื่องจะฉีดไหวไหมนี่ <laughs> โอเคครับ ถ้าโน้ตทำพานพุ่มไม่สวยกราบขอโทษทุกคนนะครับ เครื่องจะฉีดไหวเนี่ยผม <laughs> ไม่ละเอียดมากไม่ หยาบมากปานกลางปานกลางตรงนี้ยังแบบฉีดนิดเดียวให้ฉีดนิดเดียวอ่ะโอเคครับเดี๋ยวลองเอาไป ประกบกันใน ฐานพญานาคกันดูเลยโอเคครับขอจบงานลายพานพุ่มแล้วครับเดี๋ยวยังไงแก้ได้ตลอดนะอาจจะทำ แบบโบราณให้มีอะไรอะ ให้มีพวงมาลัยห้อย ปั้นพวงมาลัยมาห้อยโอ้โหเครื่องจะไหวไหมเนี่ยแต่ผมอย่างนี้ผมต้องฉีดใหญ่ๆนะอันนี้ฉีดเล็กไง ต้องคำนึงว่าเครื่องไหวไหมโอเคครับมาดูกัน พานพุ่มครับขอจบงานครับความเสือเก้าขอโทษครับอยู่สวนหายเก้าเหรียญลพบุรีครับไปแล้วเดี๋ยวประกอบเข้าฐานพญานาค เดี๋ยวสุดท้ายก็เลยครับ มา ชอบกันหรือเปล่าพานพุ่มนะ <laughs> ผมเอาหลายๆงานมาผนวกกันแล้วครับอลังการขึ้นแล้วครับใครอยากได้ พระชุดนี้ก็ติดต่อมานะครับพระอุตคุตนะครับ พระสงฆ์มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับปราบมารนะครับ อยู่เข็มมหาสมุทรนะครับ พระอุตคุตถ้าเกิดเล่าในตำนานก็มีตำนานอยู่นะครับ ลองอ่านสมุดข่อยดูอ่านตำราโบราณดูนะครับเนี่ยครับผมปั้นพานใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาฐาน พระอุตคุตฐานย่อมุมผนวกเข้าไปกับฐานพญานาคนะครับ โอเคครับชอบงานหรือเปล่า เนี่ยครับ <laughs> ให้ดู อยากให้ดูข้างใน นะ กล้องเราก็ไม่ดีครับครับขอโทษครับ พานอยู่ข้างใน ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยน เป็น หลวงปู่ทวด เปลี่ยนเป็นหลวงปู่ทวดบ้าง เนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หลวงปู่ทวดมานั่งแทนพระอุตคุตนะครับ นะครับ ก็เอาหลายๆงานมาผนวกกันทำให้อลังการขึ้นนะครับก็ติดต่อได้ครับสนใจงานนะครับ อันนี้ปั้นพานมาผนวกเข้าไปทำให้อลังการขึ้นนะ แต่พานโบราณจะมีพวงมาลัยคล้องอีกผมกลัวเครื่องไม่ไหว <laughs> ก็เลยไม่ได้ปั้นใส่เข้าไปนะครับ ก็พยายามทำไม่ละเอียดมาก แล้วก็ไม่หยาบมากนะ พานพยายามอิงโบราณให้มากที่สุด โอเคครับฐานข้างในเป็นฐานย่อมุมนะครับตรงกลางเป็นราหูนะครับฐานพญานาคไม่รู้กี่ตนนับต้องนับเอาเองนะครับ ตอนนี้ผมก็มีพระพิฆเนศ นั่งพระพิฆเนศสองกรพระพิฆเนศสี่กรพระพิฆเนศยืนแต่ยังไม่มีพระพิฆเนศ ปางเสวยสุขนะปางนอนนะครับไงก็สั่งปั้นได้ครับ พระพุทธรูปผมก็มีพระยืนพระปางลีลาแล้วก็พระนั่งขัดสมาธินะครับแล้วก็มีเจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิมนะเอาเข้าไปใส่ในฐานได้นะครับ ก็ไงอยากได้งานติดต่อมานะครับ <laughs> adapt งาน adapt เข้าไปนะ เปลี่ยนเป็นพระอุตคุตบ้าง <laughs> เนี่ยครับ งานใหม่สุดคือปั้นพระอุตคุตนะครับ อยากเห็นงานจริงก็เข้าไปดูงานใน YouTube ผมใน Google ผมพิมพ์ครูโน๊ตลพบุรีปั้นพระอุตคุตอะไรนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับพิมพ์ใน Google เลยครับครูโน๊ตลพบุรี วาดครูโน๊ตลพบุรีปั้นครูโน๊ตลพบุรีเขียนวัดเขียนโบสถ์ครูโน๊ตลพบุรีสอนพิเศษ ครูโน๊ตลพบุรีเขียน 3D อะไรก็เขียนเข้าไปเลยครับก็จะเห็นการทำงานนะครับ โอเคขอจบงานนะครับ <laughs> ชอบไหมครับงานอลังการขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันเลย แต่เขาบอก คนฉีดงานคุม CMC เหนื่อย ปั้นงานก็เหนื่อย CMC ก็เหนื่อยอุปกรณ์ก็แพง <laughs> โอเคครับยังไงจะทำให้ลูกค้าให้ดีสุดครับไปแล้วชอบงานกันหรือเปล่าขอให้พระอุตคุตคุ้มครองนะครับ พระสงฆ์ปราบมารนะครับมีอิทธิฤทธิ์มากนะครับให้พุทธคุณ อยู่ เข็มมหาสมุทรนะครับ <laughs> คู่กับพญานาคคู่มีใบบัวอยู่บนศีรษะท่านนะครับเพราะท่านอยู่ในน้ำนะครับไปแล้วอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญครับขอจบงานครับ ไปแล้วครับ กล้องผมไม่ดี <laughs> ปั้นไม่สวยโทษทีครับ ถ้าเกิดชอบงานติดต่อมานะครับจะฉีดให้เนียนจะฉีดให้อย่างดีเลยครับ ยังไงก็อยู่ใน10,000นะครับ แต่ไงอย่าต่อผมมากนะครับผมสู้ไม่ไหวต่อมากสู้ไม่ไหวเลือดตาแทบกระเด็นเลยกว่าจะฉีดออกมาได้ กว่าจะปั้นนี่ก็ร้องอย่างเงี้ยโอเคครับไปแล้วครับพระอุตคุตคุ้มครองทุกคน พระคุ้มครองทุกคนทั้งโลกเลยนะครับมีความสุขมากๆพรุ่งนี้ไปทำงานนะครับ สู้กันใหม่กับวันทำงานครับเดี๋ยวก็วันหยุดยาวแล้วครับไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขครับไปแล้วครับ
เยอะแมวเข้าบ้านน่ะ
ไป ธุสาธุเจ้าปู่ศรีสุโธช่วยชีวิตเสโสของลูกด้วยนะสาธุสาธุเจ้าย่าประทุมมาช่วยพลิกชะตาให้พบชีวิตใหม่สาธุสาธุวอนปู่นาคาพญานาคราชขอให้ลูกพ้นภัยขอให้สักงานสักเงินสักทองสักคนรักใครจงหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตลูกด้วยเถิด
มสิทธิเขาฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
โอมคันลูกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทองให้โชคจงหนุน บุญหล่นทับ ตกถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมองบารมีปู่จงคุ้มครองป้องภัย ลูกที
<laughs>